สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำแกงคั่วหน่อไม้เปรี้ยวใส่หมูสามชั้นค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้จะใช้หน่อไม้เปรี้ยวสามขีดค่ะนำไปลวกน้ำร้อนแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะมีหมูสามชั้นค่ะสองขีด น้ำพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ กะทิหนึ่งกล่อง ใบมะกรูด โหระพา เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรสไม่ใช้ค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปผัดเลยค่ะ ใช้น้ำพริกผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ใช้กะทิกล่องค่ะ เวลาเอามาผัดน้ำพริกแล้วเขาจะไม่ค่อยแตกมันค่ะ ถ้าเป็นกะทิสดเขาจะแตกมันดีค่ะ ผัดน้ำพริกหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ พอผัดหมูหอมแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งนึงก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เคี่ยวหมูเขาสักแป๊บนึงก่อนนะคะ ให้หมูเขานิ่มก่อนค่ะ เคี่ยวหมูผ่านไปประมาณห้านาทีแล้วนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมกะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาปรุงเครื่องกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนชาค่ะ น้ำปลาก็กะเอาค่ะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆชิมเอานะคะ ถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวเขาจะแก้ไม่ได้ ปล่อยให้เขาเดือดอีกประมาณสักห้านาที แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ น้ำแกงเดือดมาได้สักพักแล้วเรามาชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติเขายังอ่อนไปนิดค่ะ จะมีความเปรี้ยวของหน่อไม้นำอยู่ค่ะ เราก็จะมาเพิ่มน้ำตาลทรายสักประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ กะทิหนึ่งกล่องกับหน่อไม้สามขีดก็ มันนะคะ ถ้าใครจะแกง หน่อไม้ครึ่งกิโลกะทิหนึ่งกล่องก็ยังได้นะคะ เพราะว่าเขายังมันใช้ได้อยู่ค่ะ น้ำเขาก็จะข้นอยู่ค่ะ เพิ่มหน่อไม้อีกก็ยังได้นะคะ ใช้กะทิหนึ่งกล่อง หน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้ดองสดค่ะ ไม่ใช่หน่อไม้เปรี้ยวข้ามปีนะคะ ถ้าหน่อไม้เปรี้ยวข้ามปีกลิ่นเขาจะฉุนค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ดองแค่ประมาณหนึ่งเดือน ก็กินได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ วันนี้จะแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไม่ใช้น้ำเยอะ แกงคั่วหน่อไม้เปรี้ยวแบบน้ำขลุกขลิกค่ะ ชิมรสได้ตามต้องการแล้วทุกอย่างก็ สุกหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่โหระพาค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านถ้าเป็นแกงกะทิหรือผัดพริกแกงจะชอบใส่โหระพาค่ะ เขาจะเพิ่มกลิ่นแล้วก็รสชาติค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แกงคั่วหน่อไม้เปรี้ยวน้ำขลุกขลิกค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ